ข้าวฟ่างแม่เอาข้าวกลางวันมาให้นะลูก
ผมไม่กิน เนี่ยผมบอกแม่ตั้งหลายรอบแล้วนะว่าไม่ต้องมาหาผมที่โรงเรียนผมอายเพื่อนๆอ่ะที่มีแม่ตาบอดแบบเนี้ย
แม่แค่เป็นห่วง แม่ทำข้าวผัดแซลมอนของโปรดมาให้หนูไง
แม่นี่น่าเบื่อจริงๆพูดไม่รู้เรื่องเหรอทั้งๆที่ผมพูดหลายครั้งแล้วอ่ะแม่มาหาผมที่โรงเรียนทีไรผมโดนเพื่อนล้อนานเป็นปีๆเลยว่ามีแม่ตาบอดเนี่ยน่าอายชะมัดทำไมผมต้องมีแม่ตาบอดด้วยทำไมผมต้องเกิดเป็นลูกแม่ด้วยผมไม่อยากเกิดเป็นลูกแม่ตาบอดเลยผมอายเพื่อนๆมากแม่รู้บ้างไหม
มีแม่ตาบอดมันน่าอายขนาดนั้นเลยเหรอข้าวฟ่างแล้วข้าวฟ่างรู้ไหมว่าทำไมแม่ตาถึงตาบอด
ผมไม่รู้หรอกครับ
ตอนข้าวฟ่างเล็กๆพ่อกับข้าวฟ่างประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์ทำให้พ่อต้องจากพวกเราไปบนสวรรค์ส่วนข้าวฟ่างก็โดนกระจกบาดตาทำให้พิการตาบอดหนึ่งข้างไงแม่ตากลัวลูกจะมีปมด้อยแม่ไม่อยากให้ข้าวฟ่างพิการแม่ตาก็เลยขอร้องคุณหมอให้ผ่าตัดเอาดวงตาของแม่มอบให้กับข้าวฟ่างแม่ตายอมเป็นคนพิการเพื่อให้ข้าวฟ่างไม่พิการไงทั้งหมดเนี้ยเป็นเพราะแม่ตารักน้องข้าวฟ่างมากๆไงครับรู้แบบนี้แล้วเนี่ยข้าวฟ่างยังจะรังเกียจแม่พิการแบบนี้อยู่ไหม
แม่ครับผมขอโทษ
ข้าวฟ่างแม่ดีใจนะลูกที่ดวงตาของแม่ทำให้ชีวิตลูกอะสมบูรณ์ขึ้นทำให้ข้าวฟ่างอะมองโลกใบนี้ได้สวยงามมากขึ้นผ่านดวงตาของแม่ไง แม่ไม่เคยเสียใจเลยที่ได้เสียสละดวงตาข้างหนึ่งให้ลูกอะแม่ดีใจซะด้วยซ้ำที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของลูกไงครับแม่รักลูกนะ
ผมก็รักแม่แล้วก็รักน้องข้าวฟ่างด้วยนะครับ
แม่ก็รักทั้งพี่แชมป์และรักน้องข้าวฟ่างเลยนะลูก
เมื่อครั้งเยาว์วัยใครขับกล่อมเจ้าบรรจงจูบเบาๆตรงปากเท้าน้อยๆ